โอเคครับผมสวัสดีครับอยู่กับผม Time Noi นะครับวันนี้อยู่ในแบบ Anime RangersX อีกแล้วนะก็ซึ่งมันเป็นการอัปเดตตัวละครที่ค่อนข้างจะเยอะนะก็เลยว่าอาจจะมีคลิปย่อยๆมาเยอะหน่อยนะครับก็สำหรับวันนี้นะจะมีการรีวิวยังไม่รู้นะครับเราต้องมาดูก่อนนะครับก็คือเดี๋ยวผมว่าผมจะทำการสุ่มทีละ10 reroll นะครับ ว่าตัวไหนจะได้ทำคลิปนี้นะครับโอเคมา ก็จะเป็นทางด้านของ ชื่ออะไรตัวนี้ เริ่มที่เท่าไหร่เมื่อกี้เดี๋ยวผมจะจบไปที่ตัดไปที่10แล้วกันนะครับ ปึ๊บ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  โอ้ยได้บับดูมนะครับตัวนี้โอเค ไปครับทุกคนเราได้รีวิวตัวนี้ละมาเมาโก้ไหมใช่ไหมถ้าผมจำชื่อไม่ผิดนะน่าจะชื่อเมาโก้นะครับ stat ขอเป็นแค่ระดับ S ก็พอนะเพราะมันอีโวไม่ได้เนาะ จะ S กี่ตัวก็ได้นะขอแค่เป็นแบบ S 2ตัวก็ได้ยังต่ำนะครับเราก็สุ่ม stack เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็คือเราจะเอา stack เท่านี้แล้วครับเพราะว่าจากเท่าที่ผมดูนี่ก็คือ มันเยอะไปซะด้วยซ้ำนะครับสำหรับตัวนี้นะครับแต่ว่ามันเป็นสายแบบคล้ายๆมะเร็งนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะมาดู passive กันก่อนนะ passive ทำอะไรกันได้บ้างนะครับโอเค เราได้รู้ว่าเราต้องปั้นนิ้วไปทางไหนนะครับ โห passive แค่เห็นผมก็อยากจะนอนแล้วครับ โอเคมา passive นะครับตัวนี้ชื่ออะไรนะมาโก้ไหมใช่ไหม น่าจะมาโก้นะครับ แป๊บนึงนะครับขออนุญาตหาเลื่อนหาข้อมูลมันก่อนโอเคอ๋อชื่อฟูโก้นะครับ กูก็เรียกมาโก้ตั้งนานนะครับ passive แรกนะครับ Angel is sure นะครับ passive แรกคือ เมื่อ HP ลดต่ำกว่า 75% นะครับ จะทำการสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 15% หรือถ้าต่ำกว่า 50% จะทำความเสียหายเพิ่มขึ้นเป็น 25% ถ้าต่ำกว่า 35% จะทำความเสียหายเพิ่มขึ้นเป็น 40% นะครับ ก็คือยิ่งเลือดน้อยยิ่งโจมตีแรงขึ้นนะครับ passive ที่2จะเป็นทางด้านของ เมื่อ HP ลดลงต่ำกว่า 50% หน่วยนี้จะถูกกระตุ้นการระเบิดพิษนะครับ ทำให้เกิดเอฟเฟกต์ความเสียหายต่อเนื่อง แบบ dot นะครับ ที่สร้างความเสียหาย 25% ของความเสียหายการโจมตีเป็นเวลาก็คือ มันจะทำความเสียหายแบบระเบิดพิษเนี่ยแบบ dot เนี่ย ตามความเสียหายของไอตัวเนี้ยแบบความเสียหายที่มัน ทำได้ครับสมมติทำได้1ล้านมันก็คือจะทำความเสียหายทั้งหมด 250,000 ประมาณนี้นะครับเท่าที่ผมเข้าใจไม่ผิดนะ เมื่อศัตรู5ตัวถูกวางยาพิษ คลื่นพิษ AOE จะถูกปล่อยออกมาในตำแหน่งที่ของศัตรูตรงรอบๆตรงนั้นนะครับก็เหมือนคล้ายๆบัตรควีนนะครับที่ปล่อยระเบิดออกมาแล้วเป็น ติดสถานะเลือดไหลอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ อันต่อไปก็คือ อ๋อมีแค่2อันใช่ไหม ใช่มีแค่2อันผมมองว่ามันก็ค่อนข้างที่จะแบบ โกงอยู่นะ สำหรับตัวนี้นะครับ ผมคิดว่า น่าจะต้องให้เป็น เน้นเลือดเยอะปะเน้นเลือดเยอะกับ เน้นเลือดเยอะกับ damage แรงนะครับก็คือ HP กับ อะไรวะ ไม่โอ้โหเกือบดีแล้วนะครับ HP กับ damage ดาบแดงนะครับ อุ้ย อยากได้นะแต่ว่าระยะไม่จำเป็นสำหรับตัวนี้เท่าไหร่นะครับ โดยส่วนตัว คือเราอาจจะไม่ได้เล่นมันบ่อยก็จริงแต่ว่า อู้โอเคแค่นี้เลยนะครับแค่นี้เลยโอเคเดี๋ยวเราก็มา เพิ่มทางด้าน อาหารให้มันหน่อยแล้วกันนะครับ ปึ๊บ800นะครับไป โอเคมา โอเคครับผมมาทางด้านของฟูโก้นะครับ ก็จะเป็น ทางด้านฟูโก้นะครับก็จะเป็นทางด้านของธาตุพืชแล้วก็ระดับ mythic นะครับ ability เนี่ยน่าจะมีทั้งหมด2ท่านะครับคิดว่านะครับแล้วก็ damage ของ ability นะครับอยู่ที่ 200% นะครับหรือว่าโดยรวมตอนนี้ของผมนะครับก็คืออยู่ที่ 9,500 นะครับแล้วก็ ability cooldown อยู่ที่35 วิทำไมโจโจ้นี่เหมือนจะ35 วิทุกตัวหรือเปล่าเนี่ย ความแม่นยำอยู่ที่ 70% นะครับค่าคออยู่ที่750นะครับอันนี้ผมคิดว่าจะเป็นตัวเหมาะกับ ผู้เล่นเริ่มต้นนะครับคิดว่านะครับ แล้วก็ limit spawn ที่4ตัวนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเหมาะกับ เขาเรียกว่านะ Ultra นะครับ แล้วก็ sand cooldown นะอยู่ที่12 วินะครับแล้วก็ เลือดนะครับอยู่ที่ 10,000 นะครับ damage อยู่ที่ 3,000 นะครับแล้วก็ attack cooldown ที่ 2.6 นะครับแล้วก็ระยะอยู่ที่ 8.8 นะครับแล้วก็ speed อยู่ที่ 2.8 นะครับ Extra Status นะครับจะมีทางด้านของค่าความรู้ดีอยู่ที่ 15% นะครับแล้วก็ป้องกัน skill อยู่ที่ 25% นะครับของตัวนี้นะครับโดยที่ไม่ใส่ item อะไรเลยนะครับ แล้วผมคิดว่าตัวนี้น่าจะเป็นตัวระดับคล้ายๆว่าเป็นตัวแทงเริ่มต้นสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับจากที่เป็นเลือดประมาณนี้นะครับอันด้วยความที่น่าจะเป็น buff ดูฟด้วยแหละนะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบตัวแทงเพราะว่า passive มันก็เป็นตัวแทงแล้วก็มาเล็งนะครับเป็นตัวยืนนะครับโดยส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะเหมาะกับตัว Ultra โดยเฉลี่ยเลยครับคือผมคิดว่าจาก โดยรวมเนี่ย buff ดูฟ buff คริสตัลเหมาะนะครับประมาณนี้นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเราจะไปดูในเกมกันเลยแล้วกันนะครับ Let's go เดี๋ยวผมก่อนที่ผมจะไปดูผมอยากรู้ครับ มาฟูโก้ อ๋อแป๊บหนึ่งผมอ๋อฟูโก้ผมเป็น shiny เดี๋ยวร่างธรรมดาอยู่ไหน ร่างธรรมดาอยู่นี่อย่าไม่มีนะครับไม่มี <laughs> ให้ใส่นะครับ ปากันครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่า โอเคครับเราอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะทำการเรียกออกมาก่อนนะครับ1 2ตัวมันผมมาผิด จุดตลอดเลยนะฮะโอเคเดี๋ยวเราจะดูท่าของเขาก่อนนะครับว่าเป็นโอ้โหระยะสั้นมากนะครับ แต่ผมว่าอย่างน้อยผมจากที่ผมรู้สึกนะน่าจะวิ่งเร็วกว่าโกโจว่าโกโจปะนะครับ ก็โกโจมันวิ่ง 2.2 เนาะน่าจะวิ่งเร็วกว่านะครับ โอ้แต่ว่าวิ่งเร็วกว่าแค่ 0.6 มันก็เห็นต่างขนาดนี้เลยเหรอ รู้สึกไม่ค่อยเห็นต่างเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเรารอตัวละครออกมาเยอะๆแล้วค่อยปล่อยกันได้มั้ง อ๋อแต่ว่าอันนี้เหมือนจะเหมาะกับ ทัวร์นาเมนต์เนาะ เพราะมันเป็นธาตุพืชแล้วไอ้พวกนี้เป็นธาตุน้ำซะส่วนใหญ่นะครับ อ่ะ เรียกมาเลยแล้วกันนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะดูท่านะครับ ว่าจะใช้ stand ออกมาไหม stand ของเขาแล้วจะไม่ผิดจะเป็นตัวสีม่วงๆครับที่แบบเป็นพิษรอบๆตัวครับโอ้ยนี่ไงเรียก stand เน่ๆตัวนี้ตัวนี้เนี่ย อุ้ยท่าโคตรเท่ทุกคน เชี่ยเฟี้ยวจ้าแล้วทุกคน เท่เท่เท่โอเค เดี๋ยวจะมาดูทางด้านค่าอัพตัวก่อนเลยนะครับ ค่าอัพตัวนะครับอยู่ที่750นะครับเริ่มต้นไม่เพิ่มอะไรเลยเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับค่าอัพต่อไปที่มัน200นะครับกดอัพไป status ปัจจุบันนะครับอยู่ที่เลือดนะครับ 16,000 damage อยู่ที่ 5,000 นะครับแล้วก็ cooldown ที่ 2.6 นะครับแล้วก็ระยะเนี่ยอยู่ที่ 8.8 นะครับแล้วก็ speed อยู่ที่ 3.1 อัปเกรดต่อไป 1,800 นะครับ โอเค status ปัจจุบันนะครับเอา ตัวไปไหนวะ status ปัจจุบันนะครับอยู่ที่ เลือดนะครับ 19,000 นะครับ damage อยู่ที่ 7,500 นะครับ cooldown อยู่ที่ 2.5 นะครับแล้วก็ระยะอยู่ที่ 9.9 วิ่งอยู่ที่ 3.3 นะครับโอเคค่าต่อไปอยู่ที่ 2,200 นะครับ แล้วจะมีท่าใหม่มาก็คือ Venom Mouse ใช่ไหมน่าจะใช่นะครับ โอเคอัพไป status ปัจจุบันนะครับอยู่ที่ 24,000 นะครับเลือดนะครับ damage อยู่ที่ 10,000 นะครับแล้วก็ cooldown ที่ 2.4 นะครับ ระยะอยู่ที่ 9.9 นะครับแล้วก็วิ่งอยู่ที่ 3.3 นะครับอัพต่อไป 4,650 ปึ๊บน่าจะเป็นท่าสุดท้ายแล้วสำหรับเมื่อกี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราขออนุญาตขายตัวนี้ทิ้งก่อนนะครับเรียกออกมาแล้วขอดูท่าใหม่หน่อยสิ โอเควงเหมือนจะเปลี่ยนด้วยนะครับตอนนี้ อุ้ย โอ้ ระเบิดเป็นคล้ายๆระเบิดพิษออกมานะทุกคนโอ้ยนี่ไงนี่ไงเมื่อกี้ติดสถานะพิษปะ เมื่อกี้เอ้ย damage เพิ่ม 40% เพราะเลือดต่ำกว่าไอ้นี่โอ้ยโคตรดีนะสำหรับตัวนี้นะผมมองว่า อนาคตมันน่าจะมีประโยชน์อีกนะ ติดอย่างเดียวครับตอนเนี้ย เดี๋ยวผมเรียกตัวมาเพิ่มก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวเราอัพกันก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมปล่อย auto play เลยแล้วกันนะครับ อันนี้เราน่าจะพูดไปแล้วป่ะนะครับน่าจะพูดหรือยัง <laughs> โอเคแล้วเราพูดใหม่กันแล้ว status ปัจจุบันนะครับอยู่ที่เลือดอยู่ที่ 26,000 นะครับ damage อยู่ที่ 11,900 ก็คือตีว่า 12,000 นะครับ cooldown ที่ 2.3 นะครับแล้วก็ระยะอยู่ที่ 11 วิ่งอยู่ที่ 3.4 นะครับ อัพต่อไป 8,000 นะครับอันนี้ตันและเรียบร้อยนะครับ status ปัจจุบันนะครับอยู่ที่ เลือด 34,000 นะครับตีว่า 35,000 ได้เลยนะเพราะมันนิดเดียวนะครับ แล้วก็ damage อยู่ที่ 13,500 นะครับ cooldown อยู่ที่ 2.3 แล้วก็ระยะอยู่ที่ 11 แล้วก็ speed อยู่ที่ 3.5 นะครับถือว่ายิ่งอัพยิ่งวิ่งเร็วเนาะดีดีดีผมมองว่าเป็นตัววิ่งแทงนะครับแต่มันไม่แทงขนาดนั้นแต่มันอาจจะไม่เท่าเซเบอร์นะครับแต่ว่าถ้าพูดตรงมันอาจจะ ใกล้เคียงกับ โบลี่นะครับหรืออาจจะดีกว่าโบลี่เพราะ พูดตรง passive มันมีประโยชน์กว่าโบลี่นะโดยส่วนตัวผมนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปล็อบบี้ก่อน โอเคครับผมก็ เรามาที่ล็อบบี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ไม่รู้ว่าทำไมมันถึงพาผมมาล็อบบี้รวมนะครับ ก็แปลกดีเหมือนกันนะครับตอนแรกอยู่ล็อบบี้ที่เซิร์ฟวีนะครับก็ทุกคนคิดยังไงกันบ้างครับสำหรับ ฟูโก้นะครับ โดยส่วนตัวผมคิดว่าในอนาคตน่าจะมีโอกาสได้ใช้เขานะครับอย่างเช่นถ้ามีแบบว่า คล้ายๆว่าเป็นที่แบบ ชนะธาตุพืชสามารถชนะได้อย่างเช่นแบบอีเวนต์กระต่ายอะไรเงี้ยนะครับผมคิดว่าน่าจะได้เอาตัวละครอย่างฟูโก้มาใช้นะเพราะผมคิดว่า ถ้าไม่มีตัวพืชที่เก่งกว่าแบบ เนี่ยผมมองว่าตอนนี้ตัวนี้นะเก่งกว่าทัตสึมากินะครับ ด้วยความที่ passive มันตั้งนานนะผมมองว่า ดูดีนะครับแล้วมัน status หรือ stat มันก็ไม่ได้แย่นะครับแล้วก็ค่าแบบ extra skill มันเนี้ยพวกค่าความรู้ปลีกหรือความแบบ skill resistance เนี้ยผมมองว่า มีประโยชน์ในอนาคตละกันนะครับโดยส่วนตัวผมคิดว่าอย่างนี้นะถ้าอนาคตมันมีแบบธาตุน้ำเข้ามาผมคิดว่าน่าจะมีประโยชน์มากกว่านี้นะครับก็ ทุกคนคิดยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ก็ โดยส่วนตัวผมก็คิดเท่านี้แหละนะ <laughs> ก็สำหรับคลิปต่อไปเป็นคลิปตัวอะไรหรือ map อะไรหรือว่าเกมอะไรนะครับทุกคนก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ เพื่อเป็นการไม่พลาดคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับขอจบเพียงนี้แล้วกันนะครับแล้ววันนี้ก็บ๊ายบาย
หายตัว